โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องช่างบีช่างนิกโอเพ่นจักรยานซิ่งนะครับ วันนี้มาดู
มันถ่ายรูป
open ของช่างบีกันนะครับ
เฮ้ย
โฉมใหม่นะครับ นี่มาดูกันนะครับ
เฮ้ย
เริ่มจากโลหน้านะครับ ก็จะเป็นโลเขียวนะครับ โลนี้จะเป็นประมาณ40 บาทนะครับ นี่ครับ ยางนี่ก็จะเป็นสนามนะครับ สนามแท้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็หัวจุกทอหัวจุกเขียวนะครับ มาดูกันนะครับ
หัวจุกเขียวครับ ของ
หลัง
ขี้ขาน้องบุกรอด <laughs> โช้คหน้าครับโช้คหน้าโหลดนะครับ
แล้วก็มาดู โช้คกึ่งนะครับโช้คกึ่งแล้วก็ไฟสปอตไลท์นะครับ
เฮ้ยโชว์กัน
ไฟสปอตไลท์อินเทจนะครับ ดูครับอินเทจครับอินเทจครับอินเทจ
ATN
แล้วดูครับโหลดลงนะครับโหลดลง
โชคหลังโชคหลัง
นี
โหลดลง่ กี่นิ้วครับ
โชคลง
<laughs>
โชคหลังอัน SPN นะ
โช้คหลัง SPM
เดี๋ยว
อัน
ชุดเบรกนี้ก็จะเป็นของเวฟร้อยนะครับนี่นะครับ
ทุกรุ่นทุกรุ่นทุกรุ่น
โคตร
เอ้ย <laughs> นี่ครับผมก็ยังไม่ไล่น้ำมันนะครับกับใส่จานนะครับจานใส่ข้าวนะ
แฮนด์รถก็จะเป็นของเดิมมันนะครับ อันนี้ก็พ่นเอานะครับ
ไปตัดออกทีแรกมันยำมาพี่
โอ้โหโคตรสวยนะครับ อันนี้คาบูก็จะเป็นของอะไรวะ
คาโบเคโบเคเลียมไม่ใช่เคเลียมครับแดดแดด
แดดครับ ล้อไม่ตรงเหมือนคนนะ
อันนี้ก็โชคอะไรกันวะ
มันเป็นทรงเค้งนะชก SPN
อัน โชค อันนี้จะเป็นโชคของรถออดโก้นะครับนี่นะครับแล้วเราก็มาดูอะไรอีกวะ หมดหรือยังวะสีนะครับสี
นี่ครับผม
นะครับ
ยาง
ยางครับยางลายโคตรเท่นะฮะ คันนี้ก็ open ตั้งแต่ที่ช่างบีเชื่อมสเตอร์เท่าไหร่ช่างบี
มันคนละคันครับ
อ๋อตอนมึงเชื่อมสเตอร์นี่
มันคนละคันครับ
อ๋อเต
มีสองขั้น
เออวะกูร้อน เออ
อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับนี่นะครับ
นะครับนี่ครับรถช่างนี้ครับมารีวิวควบกันเลยนะฮะนี่ครับคันอีโซมนะฮะ
โลดำครับ
โลดำ
ยาง80ครับ
เดี๋ยว80ครับพูดเลยครับ
ถังน้ำมันทำเอง
ทำเองของน้องเขียวครับกูไม่มีอกกู
น้ำแข็ง
กูทำเอง
ทำ นะครับผม
เงินไม่ไปเงินไม่ไป
เห็น
แล้วก็
น็อตไทเท
ไหม
น็อตไทเทหนึ่งตัวครับโอ้โห
น็อต สองตัว
สองตัวครับไทเทครับไทครับ
บอดำ บอดำเอก
บ่อดำครับบ่อดำตดใส่ด้วยครับเบิด นี่ครับผม
ผ้าเบรกผ้าเบรก
ลามก จุกเขียวครับนี่ครับจุกเขียวโอ้ลายยางครับ
โอ้โอ้ โอ้
โคตรเท่ครับลายยางเห็นไหม
อันนี้บังอะไรไม่รู้
บังโซ่ครับบังโซ่
บังขี้มา
นี่ครับผมนี่ครับผมดูครับดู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 ครับดู
โอ้บอกแค่นี้
โอ้ย
อันนี้ก็เป็นดุม
ยา
ดุมดำดุมย่อนะครับ
ดุมย่อครับดุมย่อครับโอ้โหยกให้ดูด้วยความลื่นมันความลื่นมันนี่ครับความลื่นครับผมโอ้ลื่นแห้งลื่นจัดลื่นตาแตก เอาลง
ดูล้อหลังดิไอ้สัตว์
พ่อไป
เอียงวะเอียงของมึงครับนี่ครับแต่รุ่นใหม่ครับ นี่ครับผมก็รถช่างบี อันนี้ก็คืออะไรครับช่างบี
SPN
นี่ก็คือคาบูแดด คาบูแดด
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็แค่มารีวิวรถตามเดี๋ยวคลิปแจ้งนะ ไม่รู้ว่าจะลงวันไหนนะครับโอ้
ครับ
สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอขอบคุณครับ
วึบ